คุณผู้ชมคะเรื่องของการแก้ปัญหาอุทกภัยการเตรียมรับมือป้องกัน หลังจากเกิดปัญหาน้ำท่วมใหญ่ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้หลายภาคส่วนต่างให้ความสำคัญกับการเตรียมรับมือป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะแนวคิดสร้างเขื่อนแม่วงและเขื่อนแก่งเสือเต้นค่ะ นักธุรกิจกลุ่มหนึ่งลงพื้นที่เพื่อติดตามความเป็นไปได้ ว่าโครงการนี้จะช่วยป้องกันน้ำท่วมได้มากน้อยแค่ไหน ติดตามรายงานจากคุณอังสนาวงเจ๊เซมค่ะ
เพราะตั้งใจที่จะมาศึกษาระบบนิเวศบริเวณห้วยแม่เรวาหรือลานนกยูงซึ่งเป็นจุดที่อาจต้องกลายสภาพไปเป็นสันเขื่อนแม่วงในอนาคต เครือข่ายนักธุรกิจเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมจึงให้ความสำคัญกับความรู้ที่นักวิชาการอาวุโสในพื้นที่ถ่ายทอดให้
โบไหนสวยดีตรงเนี้ยข้างล่างมีอีก4 5 ลำน้ำเหมือนกันอย่างนี้ แต่มากันตรงนี้กันคนเดียวใช้4ตัว ที่เราสะพานแรกที่เราข้ามมาเห็นมีเชือกกั้นอยู่นะ อันนั้นนะครับ น่ากลัวที่สุดน่าจะกันตรงนั้นไม่น่ามากันตรงนี้เลย
เครือข่ายนักธุรกิจเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นเมื่อ 13 ปีก่อน หลังมีโอกาสร่วมกันศึกษาความเป็นไปได้ระหว่างความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมกับเศรษฐกิจในหลายประเทศ และโครงการเขื่อนแม่วงรวมทั้งแก่งเสือเต้นตามแผนบริหารจัดการน้ำระยะยาวของรัฐบาลก็เป็น2โครงการล่าสุดที่นักธุรกิจเพื่อสังคมกลุ่มนี้ให้ความสนใจ การลงพื้นที่ในวันนี้เพื่อชั่งน้ำหนักระหว่างการสูญเสียระบบนิเวศในพื้นที่กับประโยชน์ที่จะได้รับจากการสร้างเขื่อนผ่านการซักถามนักวิชาการในพื้นที่ถึงความเห็นของคนส่วนใหญ่
ตกลงที่อูดมาได้กับ
ก่อนถึงบ้านแม่สะเอียบอำเภอ2 จังหวัดแพร่ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายโครงการเขื่อนแก่งเสือเต้นเป้าหมายต่อไปของการเดินทางคำถามจากพื้นที่แรกและพื้นที่ถัดไปถูกพูดคุยและแลกเปลี่ยนเพื่อวิเคราะห์ร่วมกับแนวทางการบริหารจัดการน้ำท่วมของรัฐบาล
อีฟนี่เป็นเรื่องโชคบ้านเนี่ย เหนื่อยสายตัวแทบขาด
ป่าสักทองอายุนับร้อยปีบนเนื้อที่กว่า 24,000 ไร่อวดความสมบูรณ์ต่อผู้มาเยือนพร้อมกับคำบอกเล่าของชาวบ้านถึงมูลค่าและแนวทางการรักษาที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น
การบวชป่าตรงนี้หมายถึงว่าไม่ใช่แค่เฉพาะป่ารวมทั้งสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในป่าทั้งหมดนะครับรวมทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เราทำมาหากินกันก็เหมือนเป็นห้างสรรพสินค้าของพวกเราเนาะ
พิธีบายศรีสู่ขวัญถูกจัดขึ้นเพื่อเป็นสัญญาใจที่ชาวสะเอียบผูกไว้กับนักธุรกิจกลุ่มนี้ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางกลับโดยหวังว่าข้อเท็จจริงในพื้นที่จะถูกถ่ายทอดสู่สังคมและผู้มีอำนาจในระดับนโยบาย
ดีเข้ามาดีเข้ามา
เป็นสมบัติของชุมชน เงิน100,000 ล้าน ถ้าเอาออกไปคำถาม เอาไปทำอะไร จะเอากลับมาให้กับคนที่นี่ไหม100,000 ล้านเท่ากัน นี่คือคำถามที่ผมเป็นนักธุรกิจถ้าผมเป็นอยู่ที่นี่ผมหวงแหงนี่คือบ้านเกิดของผมอะเอาต้นผมออกไปต้นหนึ่งคุณเอาเงินมาคืนผมสิผมจะให้คุณ100,000 ล้านมาบูรณาการ
แม้วันนี้โครงการเขื่อนแม่วงและแก่งเสือเต้นจะยังไม่คืบหน้ามากนัก แต่บทสรุปจาก 3 วัน 2 คืนของการเดินทางไปทั้งสองพื้นที่ สรุปชัดเจนผ่านการประกาศจุดยืนของนักธุรกิจกลุ่มนี้
ก็จะประคับประคองเดินไปด้วยกัน นอกจากนี้เราก็ยังจะไปร่วมกับทางชุมชนอื่นๆในภาคเหนือที่เขาจะสร้างเขื่อนหรือภาคอื่นๆด้วย ก็ให้มันรู้ไปว่า รัฐะและอำนาจทุน มันจะฝืนกระแสประชาชนและชุมชน ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมความถูกต้องได้หรือไม่ ขอประกาศครับว่าเราสู้ไม่ถอยครับ
อังสนาวงศ์เจ๊เซม ไทย PBS รายงาน